ณ บ้านหลังหนึ่ง ณ บ้านหลังหนึ่งเขาได้อยู่บนโลกอะไรก็ไม่รู้ เขาได้ติดอยู่ในโลกนี้ตลอดไป เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เขาไม่รู้จริงๆ เพราะเขาโง่มาก ลุง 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 วันนี้กินข้าวกับอะไรดี มีแค่ไก่ย่างอ่ะ ลุง ลุงกินเนื้อหมูทอดไหม โอ้ หลาน ลุงกินเนาะ แต่ลุงไม่อยาก แต่มันอร่อยมากลุง ไม่อยากจะ ไม่อยากจะ มัน ลุง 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 ลุงไม่อยากจะ ลุงไม่อยากกินแบบสุกมากๆ นะ ได้เลยครับลุง ลุง เอ๊ะ ถ่านออกทำไมเนี่ย โอ้ ลุงอยากกินสเต็กทอดเหรอ ห้ามให้มันดำด้วยเหรอ นะ ห้ามให้มันดำนะ โอเคครับลุง แต่มันดำอะครับ ถ้าไม่เอาออกมันไม่สุกนะครับ เออ เอ๊ะ ตัวอะไร ไม่นะบาจาร ไม่ ไอ้ครีปเปอร์ มันคือใครกัน ไม่นะ เตาฉัน แม่ ชีวิต ซ่อมไม่เสร็จก่อนดีไหมเนี่ยพวก เตาเผาฉัน ไม่นะ ไม่นะ ไอ้นี่ ตกหลุมรัก ตกหลุมรัก ซ่อมกันดีกว่านะ ซ่อมดีกว่า เนี่ย ในที่สุดก็ซ่อมสำเร็จสักที โอ้ หลานเอ้ย หลาน เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เปล่าครับ มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ จริงๆ ครับ จริงๆ นะครับ จริงๆ ครับ โอ้ เราก็อยู่โลกนี้มาหลายปีแล้วนะ 1 เดือนเองนะ หลายปีเลย มันจะมาถึงปีหรือมาถึงเดือนด้วย คุณลุงครับ ผมได้อะไรเนี่ย อ้าว ทำไมมันไหม้จังอ่ะ อ่ะ ลุง ถือสองครับ ผมขอโทษครับ ผมไม่ตีหรอก เอ้ย เรามากินกันเถอะ แต่ผมไม่หิวอ่ะ เอาเก็บไว้ให้ลุงก่อนดีกว่านะ ไปให้อาหารวัวก่อนดีกว่า เฮ้ย ฝนตกนะหลาน ครับ ฝนตกก็จริงนะ ไหนนะปีศาจ เอ็งคือปีศาจใช่ไหม ตีไม่โดน น้อยนะแก โอ๊ย ตาย ไม่ ตัว ได้อาหารมาให้แล้ว โอ๊ย โอ๊ย เปียก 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 โอ้ โอ้ เจ้าวัว ลูกนายยังไม่โตเลยนี่ ตัว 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 เฮ้ย ตัว โทษ โทษครับ โทษครับ วัว ทำไงดีเนี่ย ทำไงดีเราเนี่ย เออ คุณลุง อยู่นี่สบายไหม เดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะลุง พอดีผมไม่หิวแล้ว นั่นนะ ลุง ลุงครับ ทำไมช่วงผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ผมทำไมเรียนไม่รู้อ่ะ เออ จริงนะหลอน เดี๋ยวผมออกไปเดินเล่นแถวนี้ดีกว่านะครับ ได้เลย เดินเล่นดีกว่า เฮ้ย ปลอดภัยกันเนี่ย เออ ฉันนี่รวยจริงๆ ไม่ได้เหมือนจน เอ้ย ไอ้คนจนนี่ บ้านมันก็ไม่ เฮ้ย ใครอะ ลุง ใครอะ ลุงไม่รู้ ลุงไม่รู้ ลุงคุยกับตัวเองเป็นด้วยเหรอเนี่ย เออ ใช่ ลุงคุยกับตัวเองเป็น ตาย ตาย ลุง ลุง ไอ้ ตาย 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 ตายสิ ตาย ตายแล้ว โอ้ย คนจนเลย ของให้ปล้นอยู่มั้ยเนี่ย มันคงจะไม่มีอะไรให้ปล้นแล้วนะ โอเค โอ้ ไปหาคุณลุงดีกว่า คุณลุง ไม่ ไม่นะคุณลุง คุณลุงหายไปไหน ตามหาคุณลุงก่อน คุณลุง เออ น่าสงสารจริงๆ เลยนะ จะต้องหาสมบัติของคุณลุงให้ได้ ทำไมไอ้คนรวยชอบกดขี่คนจนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราต้องช่วย เฮ้ย ตามหามาไหนแล้ววันนี้ ไม่ได้กลับบ้านแล้ว ใครมาทำอะไรตรงนี้ล่ะ เฮ้ย ใครมาทำอ่ะ ใครมาทำอะไรบ้านเราวะน่ะ เออ ทำไมบ้านมันมืดจังวะ มันใครวะน่ะ ใครไปทำบ้านเราวะน่ะ ใครมาทำบ้านเราเนี่ย ใครมาทำบ้านเราคือทำเนี่ย เฮ้ย ทำไมวะ ทำเนี่ย เดี๋ยวไอ้โจรนั่น ฉันต้องตามหาคุณลุงให้ได้ ก่อนที่คุณลุงจะตายนะ ก่อนที่จะตายอะ ฉันต้องตาม ไม่ใช่สิ ฉันต้องตามหาไอ้นั่นให้ได้ เออ ทำไมมันร้อนมาจะเอาไปกัน กระตุกกระจกตัวเองนะไม่ลง ไม้นี่มันก็แข็งดีนะ แต่ฉันไม่เอาอะ แต่ฉันจะไปฆ่าไอ้คนรวยนั่น คุณลุง ผมมาแล้วนะ ไหน ไหน ดูฝีมือไอ้คนรวยนั่นน่ะ มันจะเทพหรือกากหรือโหดหรือไม่โหดกัน เฮ้ย นี่จดหมายอะไรอะ เห็นว่าจดหมายคุณลุงก่อนตาย ฉันแค้นมันมาก ฉันแค้นจริงๆ มันบังอาจมาฆ่าลุงฉัน ไม่ใช่ลุงนะ ไม่ใช่ลุง ไม่ใช่ลุงตู่นะ มันเป็นลุงธรรมดานะ เฮ้ย นี่จดหมายอะไร ดู อ่านดูก่อนดีกว่า อะไร สู้ จดหมายก่อนคุณลุงจะตาย นี่นะ ขอตัว เดี๋ยวผมไปสู้เองครับ เดี๋ยวผมจะสู้เอง ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วสิ หัวกำละลูกน้องซอมบี้ของมันให้ได้ มาเลย แต่จะไม่เพียงพอ ลูกน้องของไอ้มัน มันปล่อยมา ไอ้พวกสไลม์ ครีปเปอร์ แมงมุม สเกล นี่ เฮ้ย อะไรกัน ยิงพลาด ยิงพลาด เฟี้ยว เฟี้ยวนักเหรอ นั่นน่ะ ยิงพลาด แต่ก็ นั่นไง ไอ้สเกล ต้องจัดการคนธนูของมันให้ได้ก่อนเลย ไปแล้ว ตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถแข็งแกร่งได้ เฮ้ย ไอ้ลูกน้องคนรวยคนธนูตายไปแล้ว มันยังจงรักภักดีกับเขาอีกเหรอ เฮ้ย เอาละ กระดูกเอาไปให้หมอก่อน เฮ้ย ตอนนี้จะมา เฮ้ย ทางไหน มันจะไปทางไหนกันนะ แล้วนี่ยิงธนูแม่นคอปเตอร์จริงๆ เลย อ้าว เฮ้ย ลืมหยิบอาวุธมา เฮ้ย ตี ตีก่อน จุก จุกก่อน จุก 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 จุกก่อน โอเค เจ็บ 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 โอ้โห โดนสองทาง ผมขอโทษนะ เฮ้ย มันยิงกันแล้ว มันยิงกันแล้ว เอากระดูกไป เอาขอโทษ เอาขอโทษ เอากระดูกไป เอาไอ้ไปด้วย เอ้ย ฉันต้องใช้ดาบแล้ว เวลา นี่ เฮ้ย ไอ้เอนเดอร์แมน ไอ้สไลม์ยักษ์ เฮ้ย แก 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 เฮ้ย ตายซะ เนื้ออะไรเนี่ย ทำไมมันอร่อยจัง ตาย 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ ซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้แล้ว จุกอย่าดื้อ ว้าว พระเจ้า ก็เป็นยังไงครับผม แบบผมไปตีเอนเดอร์แมนเฉยเลย ไม่น่า ไม่น่า ผมสร้างมา 10 กว่านาทีน่ะทุกคน แต่บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังแรกเลย นะ หากใครที่ชอบกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย